ให้ AI ใน Messenger สร้างภาพให้เสร็จแล้ว และอยากจะเพิ่มรูปภาพของเราเข้าไปด้วย มาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียมรูปภาพของเราที่ลบพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว และรูปภาพที่สร้างจาก AI ค่ะ จากนั้นให้แตะเข้าไปในแอป Canva หน้าตาแบบนี้ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มี สามารถไปโหลดได้ใน Play Store จากนั้นแตะเข้าไปได้เลย พอเราแตะเข้ามาให้มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงเครื่องหมายบวก และถ้าหากว่าเราค่ะอยากจะกำหนดขนาดรูปภาพเอง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่ากำหนดขนาดเองตรงนี้ค่ะ จากตัวอย่างที่เห็นค่ะ จะแตะเข้าไปตรงโพสต์ Facebook ตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้หน้ากระดาษเปล่าๆมาแบบนี้แล้ว ให้แตะเข้าไปตรงหน้ากระดาษค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นกรอบสีม่วงแบบนี้ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าแทนที่ และแตะเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามาได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้ค่ะ หลังจากที่เลือกรูปภาพเข้ามาได้แล้ว ให้เคาะลงไปตรงหน้าจอของเราค่ะ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าอัลบั้มภาพ และแตะเลือกรูปภาพที่เราลบพื้นหลังเสร็จแล้วเข้ามาได้เลย เลือกได้แล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มไปยังหน้า จากนั้นปรับขนาดรูปภาพของเราได้เลย อยากให้รูปภาพมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ ใช้นิ้วของเราแตะลงไปตรงจุดกลมๆตามมุมต่างๆของรูปภาพค่ะ จะย่อ หรือว่าขยาย อยู่ที่ไอเดียและจินตนาการของเราค่ะ เดี๋ยวภาพนี้ขอปรับให้เล็กค่ะ ปรับเสร็จแล้วเลื่อนจัดวางได้เลย จากนั้นถ้าหากว่าเราอยากเพิ่มรูปภาพเข้าไปอีก มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าอัลบั้มภาพ และแตะเพิ่มรูปภาพได้เลย เลือกรูปภาพเข้ามาได้แล้วปรับแต่งได้เลยค่ะ จะให้เล็กหรือว่าให้ใหญ่ใช้นิ้วของเราค่ะ ย่อขยายได้เลยค่ะ ตามไอเดียและจินตนาการค่ะ ปรับเสร็จแล้วเลื่อนไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย อยากจะเพิ่มกี่ภาพเพิ่มได้เลย อยู่ที่ไอเดียและจินตนาการของเพื่อนๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้แล้ว และอยากตกแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นใส่ข้อความ มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าข้อความที่เป็นรูปตัวทีค่ะ จากนั้นเพิ่มเติมข้อความของเราเข้าไปได้เลย อยากตกแต่งองค์ประกอบเพิ่มเติม แตะเข้าไปตรงคำว่าองค์ประกอบค่ะ หลังจากที่เราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และอยากจะนำรูปภาพนี้ไปใช้งาน ให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และรอการประมวลผลสักครู่ จากนั้นกดออกจากหน้าจอนี้ได้เลย และวิธีนี้จะทำให้ภาพของเราไปอยู่บนภาพ AI ได้ค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหน เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ